ปีที่แล้วเนี่ยแหละ ไอ้ที่ผมมาอยู่ผมไม่รู้ผมไม่เคยไปท้ายคลองเท่าไหร่หรอก
ท้ายคลองหมู่บ้านอยู่สมุทรปราการหรืออะไรจังหวัดไหน
ในกรุงเทพเนี่ยแหละ
ในกรุงเทพ
ท้ายคลองเราอยู่ในหมู่บ้านแต่ในหมู่บ้านน่ะในสุดซอยมันจะเป็นท้ายคลองทะลุไปโรงงานอื่น
อืม
มีตายาย ขายกับพวกอาหารผลไม้อยู่ในเรือและพายอ่ะ
อืม
เราก็แบบเราก็เห็นมั้งเราไม่แน่ใจนะ สรุปเขาเสียชีวิต ตอนเราเห็นเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิต
อืม
ตอนหลังเขาเสียชีวิต
อืม
แล้วมี ลุงกับป้าแถวนั้นที่เขาขายของชำ เขาไม่อยู่ใหม่เลยผมไม่แน่ใจนะเขามาเล่าให้ผมฟัง แต่ผมรู้แล้วแกเสียชีวิต
อืม
แกบอกเนี่ย แกต้องมาจัดร้านตอนตีสี่ตีห้าตีห้านั่นแหละของชำแล้วเพื่อจะให้พระบิณฑบาตหรือว่าเอาขนมมาวางอ่ะ
ครับ
ตักบาตร แกบอกโอ้โหมีลุงกับป้านี่ขยันขยันมาขายของกงของกินขนมพายเรือกันตัวทุกวัน
อืม อืม
เห็นมาหลายวันแล้ว บอกใครลักษณะเป็นไงเนี่ยเขาพายป้าลุงแก่ๆเขาก็จะถามว่าเอาอะไรไหมเอาอะไรไหมแล้วในนั้นก็มีขนมจีนมีของกินมี ผัก บอกแล้วที่เจอเขาตายไปแล้ว
อืม
เขาเสียไปแล้ว แกก็งงทำไมมันขยันกว่ากูวะกูก็อยู่ท้ายคลองกูก็ ออกมาวางทุกวันตีสี่ตีห้า
<laughs>
คนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาปาท่องโก๋มาให้แล้วเขาก็ต้องวางให้เป็นระเบียบไอ้ป้าคนนี้ตีสามตีสี่ก็ป้วนเปี้ยนพายไปพายมาแล้วก็ไปทักทายกันนะเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเสียบริเวณนั้นแหละเขารู้สึกว่าเรือคว่ำว่ายน้ำไม่ได้หรือว่าเป็นลมหรืออะไรคนแก่เขาไม่รู้เดี๋ยวชนอะไร
อืม เออ เออ อืม
มันไม่ได้ไปถามอะไรขนาดนั้นแต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
นั่นแหละอันนั้นคือเขาไม่รู้ว่าคนที่คือเขาไม่รู้ว่าคนที่เขาเจอคือคนที่เสียแต่เรารู้อยู่แล้วว่าคน ที่พายคือคนที่เสียถ้าเราเห็นน่ะเรารู้แล้วคือผีแต่ไอ้ลุงพวกนั้นน่ะกับป้าที่เขาจัดปาท่องโก๋เขาไม่รู้ทำให้เขาไม่กลัวไง
อืม
ถ้าเขารู้ล่วงหน้าแล้วตอนนี้ถ้าเขาเจออีกเนี่ยเขาคงปิดประตูแล้วหนีไปเลยแต่ผมไม่ได้ไปดูท้ายคลองอีกเลยนะว่าแกยังอยู่หรือเปล่านะ
อืม อืม
ชินอ่ะ ไม่ได้ไปยุ่ง มันคนละจุดกับเราไง
อ่ะ78ยูสใครเคยเจอผีอยากขึ้นมาเล่าเชิญได้นะครับผม มาแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้คุณตัวคุณผู้เล่าได้บุญ ให้ผีได้บุญไปด้วยนะครับอย่าเก็บเรื่องไว้เงียบๆคนเดียว ตายไปมันก็ไปกับตัวนะเรามาให้คนได้รับรู้เป็นบุญกุศลแทรก แง่คิดแทรกธรรมะพระพุทธเจ้าด้วยก็ได้นะครับ
สวัสดีป้ากัลยานะครับเอาพี่ตั๊กเล่าบ้างเลยพี่ตั๊กอ่ะ
คุณกัลยาเจอผีไหม
ไม่เจอค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เจอคะ
มันไม่เห็นไง
อืม
คู่ใครคะ
ยังไม่เจอค่ะ
วันนี้ผมขนก้อนหินก้อนสุดท้ายก้อนใหญ่หนักหลายสิบกิโล มืดแล้ว เอาไฟฉายติดไว้ที่รถเข็น มันมีเสียงมาใกล้ๆต้นไผ่เลยแล้วเหมือนเดินเข้ามาพูด เหมือนจะมาคุยอะไรให้ผมรับรู้ ผมก็หันไปมองเอ้ยใครมา ตกใจกลัวเป็นพวกแบบ ผู้ไม่ประสงค์ดี นะ พอมองไปดูมันไม่มีใคร แสงไฟจากไฟฉายมันก็ไป ก็เห็นระดับหนึ่งไม่ถึงกับเห็นชัดมากเพราะว่ามันจะมีรัศมีการให้เห็นใช่ไหมแต่มันก็สว่างอยู่ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อุปทานนะ แล้วจุดพลุมันจะเป็นสิ่งแบบหนึ่ง ก็คิดว่าวันนี้ก็ มีวิญญาณเข้ามา เหมือนจะจู่โจมอยากจะมาคุยด้วย รู้สึกอย่างนั้นนะ มาบอก
ถ้าเราเห็นอะไรที่เราอยู่ไกลๆเราสัก20-30 เมตรอะความกลัวมันไม่ค่อยกลัวหรอกถ้าเรามีไฟฉายแต่ถ้าประชันชิดเมตรหนึ่งหรือ2 เมตรเนี่ยผมว่ามีช็อกมี คือก้าวขาไม่น่าออกผมตอบไม่ได้นะเพราะผมยังไม่เคยแต่ถ้าอยู่ไกล20-30 เมตรอะ ผมไม่กลัวนะเพราะแต่เราไม่ได้เดินไปหาเขานะแต่เราจะเอาไฟฉายส่องเราไม่กลัวเลยแต่คิดว่ามีตั้งหลักวิ่งหนีได้ไงผมมองอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเมตร2 เมตรเนี่ยตอบไม่ได้ว่าไอ้ผมคนลุกหน้าหัวตั้งอะมีส่วนแต่จะวิ่งหรือไม่วิ่งหรือช็อกเนี่ยผมตอบยังไม่เคยเจออย่างนั้นเลย ตอบไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะเชิญ80ยูสใครถ้าเคยเจอผีกดขึ้นมา ใครไม่อยากจะขึ้นมาเล่าไม่อยากจะอะไรก็นิ่งๆเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับ จะเชิญเท่าที่เชิญได้นะ
แตงโมลงก่อนดีกว่ามั้งรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรมีประโยชน์เลยเลย แต่ว่าแกหลับแกไม่ตอบโต้
คุณสมชาติเล่าไปเรื่อยๆก่อนจะได้ไม่เสียเวลาคนรอเงี้ยเดี๋ยวจะ เงียบกิ๊บ คุยอะไรไปก่อน
เราเรื่องอะไรดี บางทีฟังคนอื่นเล่าเราก็คิดว่ามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ก็มีบางคนฟังเราเล่าเขาบอกว่าเขาชอบพูดว่าผมเมา หรือว่า อะไรวะเขาบอกว่าหลอนหรือเปล่า จริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะผมกล้าจุดธูปสาบานเลยนะว่าทุกเรื่องที่เล่ามันจริงแต่การเล่าของผมมันอาจจะดูไม่เหมือนเรื่องจริงไงมันเหมือนเรื่องสนุกสนานมันคือมันเรื่องจริงทุกเรื่องนะ เราไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับเราด้วย มันคิดว่ามันใช่เหรออย่างเงี้ยเยอะนะ ที่เรากับพี่โชคตั้งแต่แรกๆอ่ะทั้งผีพรายยิ่งผีพรายคนยิ่งไม่เชื่อเลย ที่มันกัดแขนมันกัดจริงๆมันกัดแขนผมญาติผมเองนะ จะลากลงน้ำอ่ะ ผมก็ไปเล่าให้คนในห้องที่รู้จักฟัง
อืม
เขาบอกว่าเมาเปล่าหลอนเปล่าทุกคนจะพูดแม้กระทั่งรายการที่ผมเคยไปเล่าก็พูดคำเดียวว่าเมาหรือเปล่า
อืม
ถ้าผมเล่านานๆนี่ผมเล่าสั้นๆยังบอกว่าผมหลอนเลยถ้าผมเล่าเป็นชั่วโมงมันจะมองว่าผมบ้า มันก็แปลกนะเล่ารีบเล่าเล่าเร็วๆก็หาว่าหลอนหรือเปล่าแต่พอเล่านานๆเห็นคนคือคนในห้องคุณเล่ากันนานๆเป็นชั่วโมงคุณเชื่อ
อืม
เล่าเร็วๆไม่ถึงนาที2 นาที มันไม่เชื่อบอกว่าหลอนหรือเมาหรือเปล่า มันเจอจริงๆจะให้ยังไงจุดธูปสาบานก็ได้จะมาหลอกเรื่องอะไรคนดูไม่ถึง100นี่นะไม่ถึง20 คนถ้าคนดูเป็นพันจะว่าแต่งเรื่องให้มันดู เผื่อได้รางวัลอะไรได้ยูนี้ได้ปลาวาฬสัก10 ตัวไอ้นี่มันห้องคนดู10 คน20 30หรือ10 คน5 คนมันจะมาแต่งให้เสียเวลาเล่าเปลืองน้ำลายทำไมวะผมก็งงมันน่าจะคิดตรงนี้นะ มันเจอจริงๆมันเจอจริงๆมันจะแบบแต่ผมเล่าไม่ผมไม่อยากจริงจังอ่ะก็ มันเจอมันก็เจอจริงๆนะแต่มันไม่เคยเห็นหน้าจะๆไงพี่โชคมันไม่เคยเห็นหน้ามาประจันกันอย่างเตือน
อ่ะ เดี๋ยวดูเวลานะ
พี่โชคถ้าคนฟังพี่เล่านี่ว่าไอ้นี่โชคแม่งบ้าวะปัญญาอ่อนว่าเลอะเทอะเอา
1 ชั่วโมง 49 นาที
แต่เร
เดี๋ยวถึง
าเจอจริงๆเราก็คิดว่ามันแหม
อีกประมาณ 49
ไปเซเว่นแป๊บนะครับเอาวันไปเซเว่นเอาอยากกินอะไร
อีก 10 กว่านาที จะครบ2 ชั่วโมงแล้วปกติผมจะไลฟ์3 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดไม่มีคนขึ้นมาช่วยไลฟ์ช่วยเล่าเลยก็ ลงก่อนดีไหมเมื่อครบ2 ชั่วโมงดีไหมคุณกัลยา
ก็ดีค่ะ
จะได้พักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้ผมมีภารกิจต้องไปขนกระเบื้องเก่า หิน เสา เอามาทำ ทางเดินถมที่ อ่ะเดี๋ยวรอตอนนี้ ตี 4:14 นาที เดี๋ยวตี 4:30ถ้าไม่มีคนมาเล่าเลยเดี๋ยวจะลงไลน์แล้ว ใครอยากจะขึ้นมาเล่าเชิญนะครับผม 90 ยูทเชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับ
จังจัง ผัก โลกจัง
ฝากกดติดตามฝากแชร์ไลน์ด้วยนะครับ ใคร แชร์ช่วยแชร์ขอให้เจริญเจริญเฮงเฮงรวยรวยพบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับ
ปักธงก็ได้นะ เนี่ย ก็จะปักธงก็ได้ผมจะได้ไม่ต้องจัดละ
มีคิดว่ามีบางคนพอปั้นช่องขึ้นมาดังขายช่องต่อขายยุทธต่อน่าจะมีนะ
ไม่ไอรายการ ต่าง เยอะแยะมีทุกแพลตฟอร์ม
หรอ
ช่องขายขนมก็ขายช่องผีก็ขายให้ช่องหนังช่องบันเทิงก็ขายหมดอ่ะเพราะคนติดตามมันน้อยลงไงแต่ คนติดตามอย่างหลักแสนหลักล้านอยู่แต่คนดูเหลือแค่หลักร้อยเขาก็ต้องขาย
อืม
เขาเลยต้องขายเพราะมันไม่มีลูกเล่นมันไม่มีลูกเล่นอะไรแล้ว
อืม
พูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็บิน โชว์อะไรนิดๆหน่อยๆก็บินก็ต้องขายไป
อืม แต่แปลกนะช่องผมเล่าเรื่องผีมันเหมือนได้ไฟเขียว
คนต่อไปก็ไปตัดทำต่อ
ช่วง ในเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่า ครบรอบ1 ปีแล้วนะครับผม คลิปแรกที่ผมมาขึ้น ในแอปแดงผมไปดูในแอปแดง เอาไปลงนะ วันที่16พฤศจิกายน2568เอ้ยไม่ใช่2566จะบอกล่วงหน้าหลงล่วงหน้าได้ไง2566แล้วก็นี่ก็2567แล้ว ช่องผมครบ1 ปีแล้วนะครับผม ดีใจนะเพราะว่า
ลง
จัดแรกๆก็คิดอยู่ว่าจะทำไปได้นานไหมจะมีคนมาเล่าไหม ปรากฏก็มีมิตรรักแฟนผี FC ช่องเล่าเรื่องผีมากันเต็มเลยนะครับ ใน1 ปีเนี่ย
ไม่พี่โชคต้องบอกว่าห้องเนี้ย เล่าไม่กี่คนแต่หลับเป็นร้อย
ไม่ดีไม่ดีอย่าพูดเรื่องหลับครับผมอย่าพูดนะครับ
แต่เสียเหลี่ยมเลยเสียเหลี่ยม
นะครับก็แม้คนดูช่องผมอาจจะไม่เป็น500 700 1,000อะไรแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าในการเล่าแต่ละวันเนี่ย ก็จะได้บุญนะครับ
เฮ้ย
เป็นวิทยาทานได้บุญคนเล่าได้บุญผีได้บุญก็81ยูสเคยทำความดีอะไรมา ตั้งแต่ต้นชาติต้นกับต้นกันตั้งแต่ต้นภพต้นภูมินะ จะร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีจนถึงปัจจุบัน และบุญกุศลที่ทำความดีในอนาคตตราบกระทั่ง เข้าถึงที่สุดหลุดพ้นเข้าพระนิพพานผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนซึ่งกันและกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ แล้วก็
มีดารา
เราขอตั้งจิตผมบอกขอเชิญชวนทุกคนนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังผีที่ในช่องนี้ได้นำมาเล่า ไม่ว่าตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันและที่ในอนาคตที่จะตามมา แล้วก็แผ่ให้ไปยังสรรพจิตสรรพวิญญาณภูตผีปีศาจ นะครับแล้วก็ขอให้พวกเขามีความสุข ถ้ามีความทุกข์ขอให้หมดทุกข์นะครับ แล้วก็ช่วยไปตามเพื่อนผีผีก็ไปตามคนที่เขาเคยหลอกหรือไปปรากฏให้เขาเห็นเนี่ยให้ได้มาเจอช่องผมแล้วมาเล่าให้คนฟังนะ คุณตายทีมงานฝันไปเถอะเคยเจอผีไหมครับ
มีดาราทุกคนอ่ะ เราก็ขึ้นมาเลยครับผม
ขึ้นมาคุยเป็นเพื่อนกันได้นะครับ
ครับผม มีดาราอยู่คนพี่โชค
ชื่อ
มีดาราอยู่คนเขาเล่าอ่ะ บอกไม่ได้เดี๋ยวหลังไมค์ได้เป็นนักร้องเพลงร็อกอ่ะมันเล่าผมก็ไม่รู้เล่าจริงเล่าปลอมหรือว่ามันผมว่าแม่งยิ่งกว่าผมอีกนะ เล่าว่าไปโรงแรม มีเสียงอะไรดังๆข้างตู้เสื้อผ้า
อืม
ก็ไปเปิดดูไม่มีอะไรไปอาบน้ำออกมาเสร็จกำลังจะนอน ตู้เสื้อผ้าก็ดังอีกสักพักเปิดมาเป็นผีผู้หญิงหัวหล่นลงมา
อืม
หัวหลุด ลงมากับพื้นก็เก็บหัวขึ้นไปต่อ เมื่อ แล้วสรุปมัน ไม่กลัวเขาบอกเขาไม่กลัว
อืม
สรุปมันจริงไม่จริงที่ว่าเขาโม้ว่าผีหัวหลุดแล้วหยิบหัวขึ้นมาต่อ
มันก็เป็นไปได้นะ
ผมว่าเขาฝันหรือเปล่าวะหรือ
ไม่มันก็เป็นไปได้เพราะว่า
ทำไมมัน
เวลาที่ผมเจอผีที่มันต้องจงใจมาแสดงตนเพื่อหลอกหรือเพื่ออะไรมันเนี่ย ถ้าเรามองแล้วเราก็อ๋อ ก็เป็นเช่นนั้นเอง สมมุติมันทำแขนหลุดหนึ่งข้างเราก็คิดไปอ๋อหลุดอีกข้างได้ไหม หลุดข้างปุ๊บได้บอกเอาขาหลุดด้วยได้ไหม เราก็พูดไปเรื่อยๆนะ เออ คือแล้วผีก็จะงงว่าเอ้ย
หัวขึ้นมาแล้วก็
ไอ้นี่ไม่กลัวฉันหรือไง
โอ้โห
ผีจะงง
แม่งเจอไหม
แต่ถ้าเกิดผีจะจู่โจมเข้าทำร้ายจะเข้าสิงหรือทำร้ายเนี่ย
โชค
ถ้าคุณมีบุญกุศลมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองภาวนาพุทโธสัมมาระหังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีบุญคุ้มครองป้องกันตนท่านได้นะครับผม คุณสมชาติจะบอกอะไรเมื่อกี้นี้
เขาบอกเขานอนอ่ะปิดไฟ เขาบอกนอนอ่ะปิดไฟมันสลัวสลัว แล้วผีออกมาเนี่ยความในความมืดสลัวสลัวที่คุณเห็นแล้วหัวหลุดโอ้โหมันน่าจะช็อกถึงขั้นช็อกเลยนะแต่เขาบอกไม่ได้กลัวอะไรเลยก็นั่งคุยกับผีพี่เชื่อวะ ดาราท่านหนึ่งท่านพูดไว้
อืม
เป็นคนอื่นยังเป็นพวกเราเนี่ยยังไงก็โอ้โหแค่ความมืดนะแล้วตู้กึกกึกกักกัก แล้วเปิดมาเป็นผู้หญิงแล้วก็คุยแล้วอยู่ดีหัวผู้หญิงหล่นลงมากับพื้น มันเหมือนหนังแล้วพี่แล้วหยิบหัวขึ้นมาต่อแล้วคุยกันพี่โชค
อืม
เขาเล่าอย่างเงี้ย เขาเล่าออกรายการอะไรนะ อ๋อเขาไม่ได้ออกรายการเขาเล่าให้แฟนๆฟังในเนี่ยในทีพีเนี่ยแหละ
อืม
ประสบการณ์ที่เขาไปเล่นดนตรีแล้วเขาต้องนอนโรงแรมไง แล้วคนก็ไอ้คนข้างล่างก็ไม่กล้าคอมเมนต์เขาบอกพี่เล่าจริงเหรอ ไอ้ผมอยากจะพิมพ์พี่แม่งยิ่งกว่ากูแม่งหลอนกว่ากู ถ้าฝันนะผมเชื่อผมเคยฝันแปลกๆบ้าๆอย่างนี้แต่เจอจริงๆแล้วหัวหลุดอะได้มีการเก็บหัวขึ้นมาแล้วคุยกับผีพี่โอ้โหฟังแล้ว มันไม่จริงวะ ทำไมมันเล่าอะไรกันอย่างนี้สรุปก็ว่าเป็นเรื่องจริงของเขาแหละ ผีหัวหลุด เก็บหัวขึ้นมาต่อแล้วเป็นผีผู้หญิงแล้วคุยกันต่อผีสาวผมยาว ก็งง ออกมาจากตู้เสื้อผ้า ส่วนเขาก็นั่งปลายเตียงคุยกับผี ผีก็ยืนคุย
อืม
แต่ตอนจบไม่สรุปว่าจะไปยังไงต่อเขาก็ละเขาหยุดเล่าดื้อๆผีหัวหลุดหยิบหัวขึ้นมาคุย โอ้ พี่แค่ตื่นเยอะพี่แค่ คุณแตงโมเงียบไปเลยพี่ตั๊กเงียบเลยเงียบไป เหมือนเป็นเวรแล้วว่ะ
ไป
แล้วผมมาปิดท้ายคุยทีหลังไม่รู้คุยใครจะหลับ
เขาไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้ว
อ๋อ ไอ้นั่นไม่มาไอ้พวกไอ้สปปลาวอ่ะ มันไม่เชื่ออย่าลบรู้อ่ะ
ซูด็อกเขาเป็นคนเรียกซูด็อก <laughs> ก็
พยายามเล่นมุกน่ารักน่ารักนะมีไดโนเสาร์อีก
วันนี้คงไม่ว่างเข้ามา ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรายการมาครบปีแล้ว ผมในนามผู้จัดผมก็ดีใจมากนะเพราะว่าช่วงแรกๆคิดว่า
สัปเหร่อมาพี่โชค โชคคุณสัปเหร่อมา
ถ้าไม่มีคนมาเล่าเราก็ เล่าของเราไประดับหนึ่งระยะหนึ่ง
พี่โชคคุณสัปเหร่อมาต้องมีผีแน่เลย
แล้วก็ ฮะ
คุณสัปเหร่อมา
ชื่ออะไร
สัปเหร่อบ้านหินลาด ตำบลหินลาดสวัสดีค่ะ
ขึ้นมาคุยเรื่องผีกันครับผม
นี่สัปเหร่อ ต้องมีแน่นอนเลย
ครับ
ชัวร์
ช่วยมาเล่าเป็นวิทยาทานให้คนได้
นะฮะ
ตะลึงพึงเพลิดว่าผี มาแล้ว
ใช่ต้องสัปเหร่อด้วยอ่ะ